สวัสดีครับ ตัวนี้นะครับจะมารีวิวนะครับกีตาร์ประกอบนะครับ ตัวนี้เป็นทรง Fender Stratocaster SRV นะครับทรง Fender Strat SRV นะครับก็ <coughs> เดี๋ยวมาไล่กันเลยนะครับ <coughs> ก็เป็นงานประกอบที่ผมประกอบใหม่ทุกชิ้นเลยนะครับคำว่าประกอบใหม่ทุกชิ้นคือทุกชิ้นแยกกันมาหมดเลยนะครับชิ้นส่วน body คอปิกอัพชุดหย่องแยกกันมาหมดเลยนะครับก็เป็นอะไรทั้งมีทั้งของจีนทั้งของ Japan ทั้งของ ญี่ปุ่นเกาหลีอะไรก็ว่ากันไปนะก็ตามนี้นะครับประกอบมาแล้วสวยนะครับผมตามนี้เลยนะแล้วก็เสียงดี confirm แน่นอนไอ้เรื่องเสียงนี่ผม confirm ครับ คือแบบว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตเช็ดกล้องแป๊บนึงนะมันมัวนะโอเคแต่ถามว่าเสียงดีของแต่ละคนก็ไม่มันรสนิยมค่าของเสียงก็เหมือนกันนะครับแต่ผม confirm ว่าตัวนี้คือเสียงโอเคเลยนะครับออกมาเสียงโอเคเลยเล่นเสียงดีเล่นได้กว้างเลยนะครับใช้ได้ปิกอัพค่อนข้างแรงเลยนะ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูนะครับที่ body ก่อนเลย body ผมไม่แน่ใจเป็นไม้อะไรนะครับแต่ว่าหน้าตาคือแบบสวยมากมี relic นะ relic ทั่วเลยนะครับผม relic นะครับนี่ทำ relic ธรรมชาตินะครับก็มีทำเองบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะครับผมนี่ด้านหลังนะครับก็ดิบๆแบบนี้เลยนะครับนี่ relic นะครับ relic ธรรมชาติเลยมีความแบบเก่าๆหมองๆนะครับขุ่นๆเล็กน้อยนะมีความแบบวินเทจคลาสสิกดีเลยนะฮะแล้วก็เพจหลังนี่เหมือนมี serial number ด้วยนะก็เหมือนจะเป็น ไม่รู้ว่าเป็นของอะไรนะนี่นะ ด้าน body มานี้นะครับต่อมาชุดคอนะครับคอก็เป็นคอขาวเนาะเมเปิลนะคอขาว maple fingerboard maple นะครับ ลูกบิดเป็นวินเทจนะครับ นี่เลยนะทำโลโก้ให้เรียบร้อยนะครับ Fender นะครับผมประมาณนั้นนะครับขันคอตรงนี้ขันคอได้ปกติดีนะครับ nut ยังโอเคอยู่ fret เต็มนะครับ fret เป็นไซส์ medium jumbo นะครับก็เล่นได้กว้างแล้วก็เก็บงานขอบ fret ให้เรียบร้อยนะครับดูนะครับรูดได้เลยไม่มีบาดมือนะครับ fret เต็มทุกช่องแล้วก็ มาถึงชุดปิกอัพนะครับชุดปิกอัพเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นของงาน Japan นะครับ Japan เป็นฐานเหล็กนะครับปิกอัพมันจะมีฐานแม่เหล็กคู่เนาะฐานเซรามิกนะครับฐานพลาสติกก็ว่ากันไปฐานกระดาษอะไรก็ตัวนี้ฐานเหล็ก คือถ้าเปิดมาเนี่ยปิกอัพจะเป็นฐานเหล็กเดี๋ยวผมมีรูปขึ้นให้ดูนะครับเนี่ยตามนี้เลยฐานจะเป็นฐานเหล็กทั้งหมด3ตัวเลยนะครับแล้วก็ selector 5แจ็คนะครับ5ทางเนาะ5เสียงนะครับ5ทางก็คือ5เสียงนะ1 volume นะครับ volume เดียวนะครับ volume รวมแล้วก็2โทนแยกกันชุดบนชุดล่างนะครับ เสียงแบบโคตรดีแล้วตรงนี้นะครับวงจรนะโมใหม่หมดเลยชุดปิกอัพเนี่ยของ Vintage Japan นะฐานเหล็กชุดวงจรเนี่ยเปลี่ยนใหม่หมดเลยครับเปลี่ยน pot เป็นของเกาหลีทั้งหมดเลย pot ใหญ่ pot ใหญ่ pot ใหญ่ทั้งหมดเลย capa ที่เป็นโทนเนี่ยใส่เป็น orange drop นะครับผมใส่เป็น orange นะครับเพิ่มเวลาลดโทนลดอะไรก็จะเสียงจะละมุนมากขึ้นนะครับแล้วก็ตัว neck ตัว volume เนี่ยใส่เป็น capa แต่งไว้นะครับเดี๋ยวขึ้นรูปตามนี้นะครับเพื่อเวลาที่ลด volume เสียงแหลมจะยังอยู่นะครับปกติลด volume เสียงมันจะ drop ๆเนาะอันนี้เสียงแหลมยังอยู่นะครับต่อมาที่หย่องนะครับหย่องก็เป็นงาน Japan เลยนะครับนี่ให้หย่องอย่างดีเลยนะหย่องเหล็กพับนะครับงาน Japan นะเหล็กชุบนะนี่ดู นี่จะเงาๆนะครับเห็นไหมครับนี่เหล็กชุบเหล็กพับนะ saddle เหล็กพับนะแล้วผมก็ปรับเซตให้ใส่น็อตแค่4ตัวนะครับเพื่อโยกโคตรนุ่มอ่ะแบบโยกนุ่มมากอ่ะแบบคอนโยก นิ้วเดียวก็โยกได้อ่ะ ถ้าโยกเยอะๆพวกหย่องพวกนี้โยกเยอะมันก็ต้องเพี้ยนนะครับ ก็ดูโยกให้มันอยู่ในระดับที่โอเคนะ ผมพูดตามตรงนะ โอเค นี่ set up ให้เรียบร้อยเนาะ ต่อมาก็คือการ set up เปลี่ยนสายนะ เปลี่ยนสายใหม่นะครับ เบอร์ 10ไซส์เล็กนะ เบอร์ 10แต่เป็นไซส์เล็กนะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน พอดีมีชุดสายเยอะมากนะครับก็เปลี่ยนใส่มาแล้วก็ set up ให้ touching ต่ำๆเลยนะครับ ตัวนี้เอาไปเล่นง่ายๆเลยนะครับ มือใหม่ก็ได้ มืออาชีพก็ได้ มือเก่าก็ได้นะ นี่นะครับมาตรฐาน สาย 1 สูงอยู่ที่ประมาณ 1 มิลนะครับ สาย 2 1 มิลนะครับ สาย 3 1.25 มิลนะครับ สาย 4 1.25 มิลเหมือนกันนะครับ สาย 5 อยู่ที่ 1.5 มิลนะครับ สาย 6 อยู่ที่ประมาณ 1.75 มิลนะครับ ซึ่งก็ประมาณนี้ set up ให้มันทแวงทแวงตี fret แบบ เนี่ยลองติดดีดสายเปล่าก็แบบเสียงได้ยินเสียงคือไม้มันแห้งมากนะ โอเค เดี๋ยวลองเปิดแอมป์กันเลยนะครับ รีวิวเสียง clean ก่อนนะครับ พอดีลืมบอกนะครับปิกอัพที่เป็น single coil นะครับ ยิ่งเป็น single coil แบบนี้3ตัววินเทจเนี่ย เวลาเราเล่นแก๊กเดียวๆเนี่ย แก๊ก1 3 5เนี่ย เวลาเล่นเสียงแตกมันจะต้องจี่นะครับ เรื่องปกติของกีตาร์นะครับ ตัวละ 3,000 กว่าบาทก็จี่ ตัวละแสนก็จี่นะครับ เหมือนกัน แต่ถ้าเล่นแก๊กผสม แก๊กคู่นี้จะไม่จี่นะครับ โอเค เรื่องปกติของกีตาร์นะ โอเค เดี๋ยวลองเป็นเสียง clean ก่อนนะ เสียง clean ของตัว bridge ก่อนนะครับ เนี่ยผมจะบอกว่าผมชอบมากคือเสียงดีมากครับผมใช้ได้เลย เสียงหล่อมากแล้วเสียงไม่บางนะครับ ตัว bridge นะ ตัว bridge นะเสียงไม่บางเลยนะตัว bridge นะครับ ตัว bridge ก่อนนะโอเค เสียงเหมือนมีความหนาๆโป่งๆนะครับ เพิ่มเข้ามานะใช้ได้เลยนะครับอ่ะ นี่อันนี้ตัว bridge นะครับผม ต่อมาแก๊กผสมนะครับ bridge กับ middle นะครับ โอ้โหเสียงแบบใช้ได้ โอ้นี่ความทแวงทแวงอ่ะมันป้องป้องเลยครับชอบดิ ตัวก็เสียงตัว แก๊สผสมนี่คือมันหล่อมากจริงนะผมใช้ได้เลย ต่อมาแก๊ก middle นะครับผม sound ของปิกอัพฐานเหล็กเนี่ยผมมองว่ามันมีความโปร่งนะ คือสังเกตแต่ละกีตาร์แต่ละตัวเนี่ยแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ปิกอัพของเขาเนี่ยเป็นฐานเหล็กเนาะตามที่ขึ้นรูปไปดูนะมีความโปร่ง อันดับแรกคือจะมีความโปร่งแล้วก็มีความที่ใสโปร่งกับใสนะครับผมอาจจะไม่ได้ มีด้านย่านแหลมเยอะนะครับอาจจะเป็นย่าน mid low มากขึ้นนะครับกว่าปิกอัพที่เป็นฐานแม่เหล็กนะครับผมก็จะ sound character ต่างกันไปก็จะแต่จริงๆคือโดยรวมคือมันก็เล่นได้หมดนะครับอยู่ที่มือครับ ถ้า คนเก่งๆเล่นตัวนี้อาจจะเทพไปเลยนะประมาณนั้นนะครับผม ตัวนี้ตัว middle นะครับ middle ตัวเดียวนะครับไม่ได้ผสมนะ เนี่ยครับก็จะมีความโปร่งๆ อันนี้ผมจะบอกว่าผมยังไม่ได้ ผม balance sound pickup ให้กลางๆนะให้แบบตัว bridge ตัว middle ตัว neck ให้มันเท่ากันนะครับจริงๆสามารถปรับ จริงๆผมจะปรับยกหน้ายกหลังอะไรได้อีกนะครับแล้วแต่คนชอบนะบางคนชอบย่านไหนก็ปรับเนี่ยครับน็อตมันจะมีบนล่างใช่ไหมเขาก็ปรับขึ้นได้นะครับ กระโดดกระเดกข้างไหนก็ได้แล้วแต่ตามความชอบของย่านนั้นๆในตำแหน่งนั้นๆนะครับตำแหน่ง neck เราชอบแบบไหนก็ปรับเองได้นะครับนี่แล้วแต่ความชอบนี่ผมปรับให้เป็นมาตรฐาน balance ไว้นะครับผม นี่ครับ ต่อมาแก๊กผสมกันบ้างนะครับ middle กับตัว neck นะครับผมชอบมาก หัวโน้ตมันคมดี ต่อมาตัว middle ตัว neck นะครับตัวเดียว เนี่ยครับโหค่อนข้าง ซาวแบบดีมากมีความโปร่งนะโปร่งชัดเจนมากครับ โอ้โห มีความครบเลยครับ โอ้ ซาวแบบดีมากนะเดี๋ยวลองเป็นเสียงแตกนะครับ ผมจะลองเล่นเป็น overdrive ก่อนนะ เป็นแตกอ่อนๆก่อนนะ ประมาณนี้นะ อาจจะ gain ไม่ได้เยอะมากนะครับ ไอตัว bridge นะครับ ก็จะมีความเด้งๆอยู่แล้วนะตามสไตล์นะ ต่อมานะครับเดี๋ยวลองเป็นแก๊กผสมก็จะเงียบเลยเห็นไหมครับ ถ้าปกติที่ผมบอกนะ ถ้าเป็น single coil เดี่ยวก็จะจี่นะครับ แก๊กผสมจะเงียบทันทีเนี่ยครับ โอ้โห sound ที่เขาเรียกว่าปองปองเป็นอย่างนี้เอง มาเรื่อยครับ ตัวนี้ครับ เสียงแตกครับ distortion นะครับผมก็จะถ้าไม่จะเล่นก็จะจี่หนักเลยนะครับ นี่เลยเดี๋ยวผมนะครับประมาณนี้เลยนะ โอเค ลองดู โอ้ นี่ครับ ก็จะมีความแบบ ชาวล็อกแบบสไตล์วินเทจนะแบบ แต่จะบอกว่าย่านเขาค่อนข้างชัดนะครับ gain เนื้อเสียงค่อนข้างชัดนะ ไม่เบลอไม่พลาดนะครับ เป็นคอร์ดๆดูนะ นี่ครับ อันนี้คือ distortion นะครับผม gain อยู่แค่เที่ยงเองนะครับ gain ที่ประมาณ 11 โมงนะครับ ไม่ได้เปิด gain เยอะนะครับ ถ้าเปิดเป็น high gain ก็จะจี่เยอะกว่านี้นะครับ แต่ตามสไตล์เนาะผมจะไม่เล่นแก๊กผสมนะครับ อย่างที่เข้าใจกันแล้ว แก๊กผสมก็จะทแวงทแวงเนาะ ผมจะไปข้ามไปที่ middle เลยนะครับ โอเค ต่อมาตัว neck นะครับ เสียงแตก โอเคนะครับ ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับ เสียง clean เสียงแตกเจ้าตัวนี้นะครับ บอกเลยว่าสุดนะครับผมก็ตามนั้นนะครับ ตัวไหนดีก็บอกว่าดีนะครับ ตัวไหนที่มันเกรดแบบไหนก็ว่าแบบนั้นนะครับ ตัวนี้คือทำออกมางานประกอบนะครับ ก็คืองานต้องเข้าใจงานประกอบนะครับ custom ใหม่ทั้งหมดนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ใครสนใจนะครับ ตัวนี้จัดได้นะครับ แล้วก็ สอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ฝากกดติดตาม Facebook ด้วยนะครับ แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ